ขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายนะครับ
ได้
ปฏิบัติอย่างไรให้ละความกลัวผีมีจริงหรือไม่
อ๋อ พระเจ้าไม่เรียกว่าผีนะ พระเจ้าเรียกสัตว์นรกคือชี้ไปเลยว่าสัตว์นรกประเภทไหนยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรเป็นอะไรเนี่ยเนี่ยพระเจ้าเรียกไปเลย ไม่มีคำว่าผีนะผีเป็นคำกลางๆที่ไม่รู้อะไรแต่ถ้าพระเจ้าเรียกนี่เปรตวิสัยเดรัจฉานสัตว์นรกนะ เพราะนั้น ถึงมันจะมีมันก็ไม่ได้ทำอะไรเราได้ อ่าโยมต้องรู้หลักการก่อนว่ามันทำอะไรเราไม่ได้นะเราไปนั่งปรุงแต่งเองนะดังนั้นถ้าโยมรู้หลักการของภพภูมิของชาติการเกิดของสัตว์จิตมโนวิญญาณการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ การกลัวผีจะเลิกจะจบไปเลยแบบไร้สาระไปเลย นะ แล้วโยมถ้ารู้ว่าอายตนะของเราเนี่ยกระทบแล้วเกิดอะไรธรรมชาตินี้มันปรุงแต่ง